ณตอนนี้นะคะเราก็มาดูหนุ่มๆสาวๆนะคะ ในทีมงานศรรามน้ำเพชรนะคะลำโชว์ชุดใหม่นะคะ หนูก็ยังไม่รู้ว่าชื่อลำโชว์อะไรนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือระหว่างที่ว่างฉากหลังจากที่แสดงลิเกนะคะ อันนี้จะเป็นน้องปะกิมไข่ตุ๋นนะคะ
ขยันนะต้องร้อน
อันนี้ น้องโดนัท
6 7 8
2 2 3 4 5 6 7 8อันนี้ฝึกสอนโดยน้องตัวนะคะ นี่เป็นลำโชว์แรกที่น้องนนท์ลำด้วยใช่ไหม ใช่น้องนนท์ลำโชว์นี้เป็นโชว์แรกนะคะ ศิลปินคนใหม่ที่งาน แล้วก็สาวๆนะคะ แต่ว่าน้องพลอยกับน้องตองนวลเขา ว่างจากอันนี้แล้วอะ นี่เป็นไง ถือลำโพงด้วยเป็นไง นี่แต่ไม่รู้ว่าโชว์นี้เขาชื่อโชว์อะไรนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นดีกว่า เดี๋ยวบอกแล้วเดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้นนะคะ นี่นะคะเราก็มา แล้วจะมีสาวๆน้องพลอยน้องตองสีตองนวลหมดฉากแล้วแล้วก็โซก็หมดฉากแล้วนะคะกำลังมาซ้อมนะคะ หลังเวทีการแสดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวทีการแสดงอยู่ตรงนี้เราก็หา ที่ว่างนะคะมา นี่
เอาพร้อมกันนะ
ได้
3 เปลี่ยน
อันนี้เป็นท่าจับกลุ่มนินทานะคะ ไป
ซ้าย
เพื่อทีมงานเวิร์คของเรานะคะ อันนี้สาวๆนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 นับด้วยเก็บ เท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่า
6 2 3 4 5 6 7 8 7 2 3 4 5 6 8 1 3 4 5 6 7 8 2 2 3
นี่น้องเกมนะคะ
6 7 8 1
บอลหลังตรงๆหน่อยบอลหลังตรงๆหน่อย เน่น้องบอลยิ้มหน่อยบอลยิ้มหน่อย เน่ ส่วนพี่เหรอ หนูจะถนัดลำถวายมือกับหลวงพ่อมากกว่า ถนัดลำกับพระ ก็ตามงานแสดงก็จะมีการลำถวายเจ้าที่เจ้าทางหนูก็จะถนัดถวายพระกับเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ตอนนี้เราก็ให้ดูน้ำย่อยนิดๆหน่อยๆนะคะ
3 4 5 6
ก็คลิปนี้นะคะ เราก็ปิดเท่านี้นะคะ ให้น้องตัวนะคะ เป็นคนสอนนะคะครูตัวนะคะ น้องตัวเรียนจบแล้วนะคะ น้องนิวก็เรียนจบแล้ว ก็เอามาฝึกมาพัฒนานะคะ ในทีมงานก็ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์นะคะ เป็นน้องใหม่ในทีมงานนะคะ ไม่เด่นไม่ดังแต่ก็ทำเต็มที่นะคะ เพื่อทีมงานคณะศรรามน้ำเพชรนะคะ